ที่เห็นในคลิปนี้ไม่ใช่แข่งรถกลางเมืองนะครับ แต่เป็นรถพยาบาลในหัวเมืองใหญ่อย่างเช่นนิวเดลีหรือว่ามุมไบที่ต้องขับรถเร็วจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มีหลายสาเหตุครับ ข้อแรกเป็นเรื่องของเวลา บางพื้นที่กำหนดว่ารถพยาบาลต้องส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลในเวลากำหนด อย่างเช่น สี่ นาที เลยต้องขับรถซิ่งท้าตายแบบนี้ ข้อที่ สอง คือปัญหาเรื่องจราจรในเมืองใหญ่อย่างเช่นนิวเดลีรถติดมากแทบจะตลอดเวลาทำให้คนขับต้องตีนผีเมื่อถึงจุดถนนโล่งชดเชยเวลาช่วงรถติดนั่นเองครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ชาวเน็ตให้ข้อมูลก็คือเรื่องค่าตอบแทน แม้ว่าคนขับรถพยาบาลจะมีเงินเดือนไม่มาก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รูปีต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท แต่ว่าจะได้ค่าขับรถพยาบาลเพิ่มเติมจากคนไข้ ซึ่งค่ารถพยาบาลก็แพงเด็ด คิดตามระยะทาง ห้า กิโลเมตรกว่า หกพัน รูปี คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหกร้อย บาท แพงจะยิ่งกว่ารถแท็กซี่ทั่วไปซะอีก ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามุมไบและนิวเดลีเป็นเมืองที่อัตราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงสุด แค่สองเมืองนี้ก็คิดเป็นร้อยละสี่สิบของอุบัติเหตุทั่วอินเดีย และก็อย่างที่ทุกท่านเดากันได้ สาเหตุหลักของอุบัติเหตุก็คือขับรถเร็วเกินกำหนด จนมีข้อเสนอถึงการแก้ไขปัญหาพวกนี้ เช่นการฝึกอบรมคนขับเพิ่ม หรือว่าเพิ่มบทลงโทษคนขับรถอย่างเข้มงวด ติดตั้งระบบตรวจสอบและก็ควบคุมความเร็ว และก็ข้อสุดท้ายที่ทำยากที่สุด ก็คือเพิ่มรายได้ และก็สวัสดิการให้กับคนขับนะครับ